สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่พี่ผมสร้างนี้เสร็จแล้ว
วันนี้ เนี่ยนี่ที่แบบว่าอยากจะโชว์นักชนอ่ะนี่คือแค่เนี้ย
ใช่แต่ที่จริงต้องเป็นไม้ดำพี่มันจะได้ดู dark ๆหน่อยแล้วตรงพื้นตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นแบบเป็นบล็อกบล็อกไฟเขาเรียกว่าบล็อกหินลาวาพี่
อ๋อแมกมาแมกมา
เออนั่นแหละบอกไว้ว่ามันจะได้แบบดูเป็นแบบเป็นไฟขึ้นมาเลยอะเท่ๆ
คือตรงนี้มีสองอันใช่ไหมแบบเป็นที่ฟักสองอันสองสายใช่ไหม
เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นแบบของไอ้นี่สีฟ้าพี่ จะไปทุบทุบน้ำแข็งมา
เออดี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 
แล้วก็ตรงนู้นเราจะเลาะออกให้หมดเลยไอ้ที่เราวางวางไว้
เออ โอเคจัดไป อย่างแรกก็ตรงนี้ก็น่าต้องตัดไม้ครับ นะครับไปทำก่อน
เราจะ เราจะเออเลาะตรงนี้ตกแต่งตรงนี้เนาะพี่เนาะวันเนี้ย
เออ
คลิปนี้ดีกว่าพี่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ครับคือเราจะเริ่มขยายหมู่บ้านแล้วนะทุกคนนะครับน้องบอกว่าน้องบอกว่าพี่พี่ผมติดซีรีส์
ใช่เรารู้สึกว่ามันอยู่แคบๆ
ติดซีรีส์อวกาศไปแล้วเอ้าชิบหาย
ที่เราหายไปจากมังกรนี่
น้อง
เพราะอะไรวะพี่บด
ก็ มันไม่เชิงว่าหายครับมันเชิงแบบ เวลาอัดไม่ตรงกันนะครับบอลมันแบบ เปิดเทอมมาด้วยนะครับแล้วก็ คือง่ายเวลาไม่ตรงกันไม่รู้จะไม่รู้จะแก้ตัวอะไรนะครับ ก็คือไอบอลไม่กลับมาปุ๊บก็แบบ บ้านผมก็แบบ มากลับบ้านมากันหมดแล้วนะครับก็แบบ ก็อัดไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับก็คือแบบมีเวลาอัดถึงแค่บ่ายสามนะครับถ้าหลังจากบ่ายสามไม่ได้อัดปั๊บเมื่อไหร่ก็ Goodbye
โคตรฟังจากเสียงพี่โบ๊ทก็ได้พี่โบ๊ทเริ่มไม่ไหวแล้ว
เสียงแหบอีกแล้วทุกคนผมเสียงแหบอีกแล้วว่ะ
เสียงแหบเพราะอะไรพี่บอกบอกไปเลย
อ๋อ stream นะครับในเพจนะครับ stream ไปเก้าชั่วโมงนะครับ
ใครอยากดูพี่โบ๊ท stream ก็ในเพจนะครับ Steep Family
เดี๋ยวเราจะปูด้วยเดี๋ยวพี่จะปูด้วย ด้วย ด้วย dirt ก่อนหรือว่าด้วยดินก่อนแล้วกันนะครับแบบว่า ให้รู้โครงสร้าง
ทำให้ทำให้พื้นมันเท่ากันนะ
เขาเรียกว่าไม่ให้เรารู้โครงสร้างในการทำสะพาน
อ๋ออ๋อสะพานสะพานผมหรือว่านี่ให้ภูเขาเท่ากัน
ไม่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 
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เราทำเป็นสะพานเหมือนสะพานเลยว่าเหมือนเหมือนสะพานที่แบบว่า บรรโยงอะบอลสะพานแบบ สะพานไม้อะสะพานไม้เหมือนในหนังที่แบบว่า
อ่าอ่าอ่า
สะพานที่แบบเชือกมันจะขาดอะไรเงี้ย
อ่า
เก็ตนะ
โอเคเออ get get อยู่ get อยู่
เอออารมณ์ประมาณอะไรแบบ เชือกเชือกกำลังจะขาด เออแต่แบบมันไม่ได้แบบสะพานเก่าขนาดนะครับแบบว่าคือสะพานไม้อะไรนะครับคือจะสื่อว่ามันเป็นสะพานไม้อะไรนะครับ
เดี๋ยวผมผมไป
โอเค
หาของไปตกแต่งไอ้ตรงนี้ก่อนดีกว่าไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ
บอลจะไม่หาไม้นะไม้ไม่พอนะบอล
อ่ะเอ้ยพอดิผมตัดมาตั้งเยอะ หรือเปล่า หรือเปล่าไม่นะ
เก็บของเก็บของก่อนนะครับ คือเสียงแหบพูดเยอะไม่ได้นะทุกคนขอโทษด้วย เวอร์ชันใหม่ยังไม่ได้อัพนะครับเวอร์ชันหกเอ้ย
แต่
ศูนย์จุดหกจุดหนึ่ง นะครับ
ครับผม
นะฮะยังไม่ได้อัพนะครับ <coughs> กลัวมันอัพมาอีกนะครับเพราะรู้สึกว่ามันมีมันมีที่มันมีข่าวล่าสุดว่าเอ่อเดี๋ยวจะมีมังกรตอนนั้นเราก็ลืมขึ้นรูปภาพนะบอลเนาะ
ใช่ลืมเลย
เออขอโทษทุกคน
sorry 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 man
ก็มันมีข่าวอัปเดตว่าจะมีมังกรอัพอัพขึ้นมาเป็นตัวสีฟ้านะครับก็เลยว่าเอ้ย รอแบบมังกรตัวนั้นมันมันมาแล้วอัพไหม
เออรอทีเดียวดีกว่าเนาะ
จะได้เปลืองตังค์ทีเดียว
ใช่เพราะว่ามันมัน spoil มาแบบเร็วมากอะแล้วเราต้องไอ้นี่ รอมันดีกว่า
ใช่แล้ว
พี่โบ๊ทครับไอ้นี่เราไปไหนหมดวะพี่
อะไรวะ
ไอ้ obsidian
ไม่มีเอ้ยเราขุดมาตั้งเยอะไม่เหรอวะ
บ้านโอพี่เราขุดมาขุดโคตรเยอะเลยนะพี่พี่อย่าบอกว่าไม่มีดิน
อ๋อบอลบอลบอลเอาไปอัพไอ้นี่ไง
เออเนาะ
บอลเอาไปอัพไอ้นี่เนี่ยไอ้บอลอะไรวะไอ้ เทีย
เออลืมเลยแม่งเอ้ย ไม่เป็นไร หาใหม่เอา
ผมขุดดินแถวบ้านแล้วผมต้องมานั่งอุดมันอีกโอ้เวรกรรม
เอ่อดินบ้านเราก็เยอะนะพี่
ใช่เอาไปดิ
ผมหาให้
คือจริงทำสะพานตรงๆก็จบแล้วครับแต่จริงๆแบบ เราต้องเน้นความสวยงามด้วยทุกคน
มิติเขาเรียกมิติ
เออมันต้องแบบมีความสวยงามด้วยมันแบบ นี่ไงมังกรนี่มังกรทะเลทรายโคตรเท่ นะครับ
โอเตโคตโก
อ่าเราทำเป็นว่าเป็นแบบว่า อ่าสูงนิดได้ไหม ลงมันจะแบบว่า ยาวสักสักสามบล็อกแล้วกันสามแล้วก็ลง
ผมหาผมผมหาของตกแต่งอยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก <laughs>
สามนะครับนี่อย่างเงี้ยแล้วก็จะลง นี่แล้วก็ทุบเดียว แล้วก็มาสอง สองเออสอง
เฮ้ย เนี่ยดินบ้านเราโคตรเยอะนะพี่ ปั๊บปั๊บ
นี่จริงๆเราก็ทำแค่แค่พอแล้วก็เอาไม้มามาวางแล้ว
ผมนี่โคตรดินเลยดินโคตรจะเยอะ
ก็ ตรงนี้ตั้งยาวได้เลย เอ่อเอาไงดีวะ
มา
ปึ๊บแล้วก็ยาวอีกสักแปดครับ อืม มาดูกัน
ผมเอาเอาดินไปให้นะพี่พี่อยู่ไหนอะ
ไม่ดี เนี่ยตรงบ้านเนี่ย
อ่ะเอาดินไปพี่
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวผมเอาดินยัดกล่องไว้นะ
สี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อุ้ย
แปดแปดน่าจะสวยสุด ไม่รู้สวยหรือเปล่าครับวางไปก่อน
แปดแปดร้อยคูณร้อยซื้อหวยถูกแน่นอน
กานี่ปึ๊บนะครับแล้วก็ อันนี้สองสองสองรู้สึก น่าจะเป็นสองสองนี่แต่ตรงกลางแต่งใหม่ได้นะครับคือแบบสะพานมันก็ไม่ได้แบบว่าจะดูอลังการอะไรหรอกทุกคนมันแบบก็ง่ายๆอ่ะแต่เป็นสะพานง่ายๆนะครับ
Very good man
แรกๆก็แรกๆกะจะสร้างสร้างแบบเออใหญ่ๆไปเลยอะไรเงี้ยแต่แบบมันคงแบบใหญ่ไม่ได้แล้วอะ
ใช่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 ปั๊บ
โอเค
นี่
นี่ก็
ตกแต่งหน่อยโอเค
สองสอง
ขึ้นหน่อยดีกว่าโอ้ย
บอลก็วุ่นตกแต่งกับตรงนั้นครับผมก็ทำตรงนี้
สวยพี่
อันนี้สามโอเคประมาณนี้
พอป่าวเนี่ยปั๊บปั๊บ
เหมือนเหมือนแบบเหมือนกะมั่วครับตอนนี้เหมือนเหมือนกะมั่วเลยตอนนี้ผมอะแล้วก็เอาไม้ไปไม้นะครับเอาไปแบบว่าแบ่งแบ่ง
แบ่งแบ่งแบ่ง
ทำทำสแลบสแลบทำเป็นสแลบ <coughs> เสียงไปหมดแล้วไม้ไม่มีเลย
ไม่ได้ขุดเลยพี่
อืมไม่ได้ขุดเลยนะ
เอ้ย อุ้ยสวยเกินเนี่ยตรงนี้ผมทำเนี่ยปั๊บ
วันนี้ก็จะเป็นเสียงเนิ่นๆนะครับทุกคน
แย่ไม่ไหวแล้ว
เสียงผมแหบอีกแล้วนะ
พี่โบ๊ทถ้าบล็อกผ่านโดนโดนโดนลาวานี่จะเป็นอะไรไหมอุ้ยบ้านผมรถรถขี่โคตรดัง
ยังโกรยังแว้น
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เนี่ยจะทำอย่างนี้นะเนี่ยน่าจะสวยอยู่ตึ๊บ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 นี่เป็นไงตึ๊บที่จริงมันต้องเท่ากันไม่ใช่ว่าตรงนี้ลองเปรี้ยว
ตกแต่งกัน
น้องบอกว่าน้องติดติดซีรีส์อวกาศกันแล้วชิบหายดูน้องก็ติดซีรีส์อวกาศกันก็ติดแต่น่าจะติดไม่ทั้งหมดนะครับก็ดีใจนะครับมีน้องๆชอบซีรีส์อวกาศนะครับมันก็เป็นซีรีส์ที่แบบว่าไม่อยากเรียกว่าเกร็ดความรู้นะครับมันก็ความรู้ที่แบบว่าผมจำกันมาแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้ความรู้ที่แบบว่ามันแบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถามว่าเราจำอะไรได้แล้วก็มาพูดนะครับ
ใช่ยอด
ถ้าน้องๆจะเอาเป๊ะน้องๆจะเอาเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไปดูเลยเฮ้ยผมว่าสร้างสะพานเนี่ยต้องมีแบบว่าเออ <coughs> ต้องมีเว้ามันต้องมีเว้าอย่างเงี้ยเว้าแบบเนี่ยเว้าสะพานอย่างเงี้ยที่
นี่มาพี่ ชึบ
แล้วก็เอาไม้เนี่ยมาแปะอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวไม้เดี๋ยวเราแก้นะเราแบบวางให้ให้ทุกคนดูก่อนอย่างเงี้ยครับเนี่ยเออเป็นสะพานขึ้นมาไหมดูเป็นสะพานขึ้นมาเลยทีเดียว
โอเค
โอเคโอเคโอเคแก้เว้าแก้เว้าแก้เว้าทุกคน
โคตรหล่อเท่เออ
นี่ผมต้อง ผมต้องผมต้องการให้มันแบบมันเป็นเว้าเป็นเว้า แล้วก็ลำบากหน่อย
อุ้ย
นี่ไงมานั่งรื้อไม้ part นี้ไม่ได้จับมังกรหรืออะไรนะครับคือทำที่ฟักมังกรนะครับ คือข้างล่างก็ทำไปแล้วเนาะสุดท้ายก็ต้องมารื้อทำใหม่
มันไม่เท่
อะไรวะเนี่ย คือบอลไปเจอแบบของต่างประเทศมาไงแบบ
มันเท่มันสวยอ่ะ
ของเห็นของต่างประเทศเขาดีไงมันก็เลยแบบ จดจำและนำมาใช้
ใช่ใช่ใช่ ไม่ลอกเลียนแบบนะครับผมเอา modify ของตัวเอง
พูดอย่างเต็มปากว่าลอกเลียนแบบ
ไม่ลอกครับถ้าลอกมันจะเหมือนเป๊ะครับแต่นี้ผม modify
อ๋อ เนี่ยผมว่าชอบเป็นเว้าๆมันดูเท่แล้วก็เดี๋ยวเราทำเป็นแบบเสาเชือกอะไรอย่างงี้ แม่งไม่เสร็จทันแน่เลยบอลมัวไปสร้างตรงนู้นนะทุกคนดูดิ ดูไปสร้างอะไรตรงนั้น
ก็แยกกันทำไงพี่แยกกันทำไงพี่ก็ทำของพี่ไปผมทำผม
โอ้โหไม้ยังไม่ไม้ยังไม่มีเลย ถ้าไม้มีพี่จะไม่บ่นสักคำบอล พี่บอกแล้วให้บอลตัดไม้บอลไม่ตัด
ก็เรามาตัดในซีรีส์ไงพี่ มีอะไรทำด้วย
โอ้โห
ปึ๊บ
มันเสียเวลานั่นนะ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเขาบอกว่าจับแต่มังกรบ้านไม่สร้าง ไม่ได้กุด <laughs>
น้อง
โคตรเท่
พี่ยัง พี่ยังไม่เห็นน้องบอลเลยมีแต่บอลบอลอยู่คนเดียว
ก็ใช่ครับผมอยากสร้างนะพี่ผมขี้เกียจหามังกร เพราะหาไปก็กว่าจะเจอกันเหนื่อยเหนื่อย
ตึบตึบตึบมันเหลือแต่แบบ
โย
มังกรในลักกี้อย่างเดียวแหละนะมังกรแล้วในในเขาเรียกว่าอะไรในในดันดันกุญแจ
ในกบในกบ มังกรไฟแล้วก็ยังไม่ได้นะพี่ ในนรกอ่ะ
ใช่มันโห drop โคตรยาก
เออ หรือมันบั๊กไม่ drop หรือเปล่าก็ไม่รู้
drop เลยทะเลทรายเรายัง drop เลย
เออ
แล้ว drop ยาก
หรือว่าเราต้องดูคลิปฝรั่งก่อนไหมวะพี่ว่ามัน drop ไม่ drop
มัน drop มัน drop ยาก นี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ค่อยแต่งเพิ่ม
ขี้ คนทำโคตรสวยอ่ะเออ มิติจัด
โอ้ยเสียงแหบทุกคน
ใครรู้วิธีแก้เสียงแหบภายในเร็วไว ก็บอกนะครับ
นอนคือการนอน
ใช่ป่ะพี่
เออ
พี่นอนยัง
ยัง เดี๋ยวไม่มีคลิปมังกรให้น้องดูไงต้องมาอัดคลิปกัน
ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนนะนะ
เออ
Very good
พี่ไม่เหมือนบางคนเนี่ยคามุยนี่ไง
ผมต้องพักผ่อนพี่
คามุยคามุยนี่เงี้ย
ขโมย อาตมาลุงจุ้ย <laughs>
รีบมาช่วยตัดไม้แล้วเนี่ยเฮ้ยมันจะไม่เสร็จ
ชี้ เย็นดิพี่ โหก็จะไม่เสร็จนะพี่
พี่เนี่ยจะไม่เสร็จ
ของผมนี่สำคัญมากครับพี่เพราะมันต้องฟักมังกรนะพี่
มังกรมึงยังไม่ต้องฟักเลยบอลตอนเนี้ยมานอนกันวะ
มังกรเราโคตรเยอะแต่เราไม่ฟักสักตัวเลย
บอลฟักไปเยอะแล้วบอล บอลฟักไปเยอะแล้ว
เอ้ยเราฟักเราฟักเยอะแล้ววะ
อืม
เรามีตัวอะไรที่ยังไม่ฟักวะ
ไม่มานอนก่อนตอนเนี้ยซอมบี้ มันสร้างสะพานลำบาก
โอเคพี่ โอเคโคตรสวยมาแล้วผมเสร็จแล้ว ตึดึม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 ตึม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 
คราวนี้ผมจะเสียงแบบเฮ้ยโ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 ยนู่นนี่นั่นไม่ได้นะครับมันแบบ
เฮ้ยโย
คือแบบ ต้อง save เสียงนะตอนนี้คือแบบพูดมากไม่ได้ครับ
เฮ้ยโย
คลิป
โยโยโย
ก็ คลิปมันก็ดูเฉยๆทุกคนแต่ก็ <sighs> ไม่รู้อะไม่รู้จะแก้ตัวอะไรอะนะครับ ได้ครับบอลตัดไม้พี่หน่อย
เฮ้ยโย ได้พี่
งั้นสะพานจะเสร็จสะพานจะสะพานมันจะเสร็จพรุ่งนี้
เฮ้ยโอ้ย
ปิ้งตกช้อปปิ้งตก
มีของทำอีกแล้ว เดี๋ยวผมอัพขวานกันดีกว่า
อะไรวะ
ลาพิช
เนี่ยต้องเป็นมิติ
อัพขวานไปเลย
เป็นมิติต้องเป็นมิติ ไม้คนละสีครับให้มันดูแบบว่า ดูเก่าดูแบบดูเก่าดูใหม่รวมกันหน่อย
เก่าดูโกะดูที่
จริงๆผมว่าสีไม้สีเดียวกันมันดูเท่กว่านะแต่ว่าช่างมันเถอะ
ถ้าเราเป็นไม้ดำมันจะดูแบบ อันนี้กว่านี้นะ
นี่
ตัดไม้ตรงนี้แม่งเลย พี่ต้องปลูกด้วยนะพี่
เออบอลปลูกเลย เนี่ยสภามันแบบว่ามีความขลังๆมีความเก่าๆ
โหยมังกรมังกรพี่บินชิวเลยพี่มังกรพี่ไม่ช่วยงานเลย ปกติมังกรนี้ต้องช่วยแบกหามของนะ
ในหนังมันช่วยแบกปะล่ะ
แบกพี่ในหนังอะ
ใช่เหรอ
ในหนังมันก็พวกแบกพวกท่อนไม้ท่อนซุง แต่ในเกมมันก็บินเล่นชิวว้าว ชิวจังเลยเจ้ามนุษย์
ในเกมมาอย่างเงี้ยแหละทำใจ โอเคเนี่ยให้ไปดูแบบ
อุ้ย เจ็บ
สองสีดูขี้เกียจเนาะดูแบบ ผมขี้เกียจเลยดูดิแบบ มันก็
พี่บอกผมผมกดรีเมาส์พี่
เรือเล่น Free Fire บ่อยรีเมาส์
<laughs> ผมเห็นเมาส์มันหลอนผมกดรีเมาส์
<chuckles> ไปดูผมกับบอลนะบอลมัน stream Free Fire นะช่วงนี้มันไม่ stream มันไม่ stream โปเกมอนเลยทุกคน มันไม่
อยู่ช่วง
ช่วงนี้ไม่ stream โปเกมอนครับ
ก็ตอนแรกก็อยากตีโปเกมอนนั่นแหละไปบอลเก็บแรงกันอ่าเรียบร้อย
แต่ Free Fire น่าสน
แต่ผมจะทำผมจะทำอีกช่องนะครับช่อง Free Fire ล้วนๆเลยครับ ผมจะไม่ปนกับ Minecraft นะครับ
เป็นช่องแบบไลฟ์ Free Fire ล้วนเลยเหรอ
ใช่ Free Fire ล้วนเลยหรือไม่ก็ไลฟ์แต่ในเพจ
โอ้ย เหมือนพี่อะนะ
เออทำตั้งแต่ในเพจอะ แล้วคลิปก็เอามาลงในคลิปก็เอามาลงในช่อง
คือ คือ
Free Fire
คือจะบอกจะบอกว่า ว่า Minecraft เป็น YouTube อย่างเดียว
ใช่ ทำแบบพี่ยังไงแล้วก็ในช่องนี้ก็ Free Fire ก็จะบินหายไปทั้งหมดคลิป
จริงก็ทำอะไรก็ได้จริงๆนะ
อยากเหมือนพี่ไงอยากก๊อปอยากอยากเลียนแบบอยากเท่อยากดูโก้ สาวๆติดตึมอ่ะเมื่อวานอ่ะสาวๆติดตึมเลย รอผมสิวหายก่อน สิวนอนดึกนี่แหละไม่ได้สิวอะไรเลยโห
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ล้างหน้า
โคตรเบื่อ ก็ล้างพี่ล้างทุกคืนอ่ะ
ฝุ่นเยอะ ล้างเยอะไม่ดีนะรู้ใช่ไหมว่าการล้างหน้าบ่อยๆมันไม่ได้ช่วยให้
ก็ล้างก่อนนอนทุกคืนนะพี่
ให้หน้า ไม่ได้ช่วยให้หน้าใส
ผมล้างก่อนนอนทุกคืนพี่ ล้างเช้าล้างก่อนนอนแค่นั้นแหละ
รู้ไหมว่าการทุกคนรู้ไหมครับว่าการที่มีหน้ามันมันดีอย่างหนึ่งมันปกป้อง ปกป้องพวกเศษฝุ่นเศษสกปรกนะครับเข้าไปในรูขุมขน มันก็จับอยู่ที่ไขมันแต่คนบางคนก็จะล้างหน้าบ่อยๆให้หน้าแห้ง นะครับแล้วหน้าก็จะไปขูดนู่นขูดนี่นะครับทำให้หน้าเกิดริ้วรอย นะครับ
ผมไม่ค่อยล้างตอนตอนกลางวันไงพี่ผมล้างแต่ตอนนึงเช้าเช้า
นั่นแหละ สิวสิวส้นแหละส่วนมากหน้ามันพอตอนกลางวันน่ะ
ผมต้องล้างตอนกลางวันด้วยวะ
ก็ความสะอาดก็ต้องล้างก็ต้องล้างก็ดูดูที่หน้าเอ้ยมันเกินไปปะวะ
มันแบบทอดไข่ได้พี่
นั่นแหละไม่แปลกที่สิวจะไม่ขึ้น ลองลองดูลองลองล้างดู
มันมันแต่ตรงจมูกนะไอ้ตรงหน้าไอ้ตรงแก้มผมมันไม่มันแต่แม่งสิวขึ้นตรงแก้มจมูกไม่ขึ้น
สิวขึ้นตามอายุด้วยอายุยังน้อยอยู่
ผมยังไม่แก่พี่ผมยังไม่เฒ่า
<clears throat> อืม
ไม้พอยังเนี่ย
พี่ก็มี
สองชุดเนี่ย
ไม่รู้อ่ะสิวพี่ก็ขึ้นไม่ได้ไม่ขึ้นแต่แค่แบบ นานๆพี่ขึ้นทีพี่เป็นคนล้างหน้า ล้างหน้าล้างอะไรตลอด
ไอพี่โบ๊ทโชว์ดิพี่โบ๊ทใช้อะไรบอกมาดิ
ฮะ
นี่เราเล่นเล่น
พี่ใช้สบู่
เราเล่นมังกรอยู่เนี่ยเราไปล้างหน้าได้ไงวะเนี่ย
ใช้สบู่ ใช่ พี่ใช้สบู่น่ะ
นกแก้วพี่
<coughs> สบู่สบู่ธรรมดาเออจริงอันนี้จริงพี่ใช้สบู่ธรรมดาพี่เป็นคนแพ้ครีม แพ้แพ้โฟม
ใช้นกแก้ว
แต่หน้าแต่หน้าผมก็เป็นหน้าผู้ชายผู้ชายมันไม่หน้าผมไม่ได้ซีเรียสผมไม่ได้แบบว่าเชื่อเอ้ยหน้ากูต้องดูดีหน้ากูต้องแบบขาวคือผมไม่ใช่คนขาวไงผมเป็นคนไม่ค่อยดูแล ผิวนะครับแต่ก็ช่วงนี้ก็ใช้สบู่กาแฟอย่างเดียวแล้วหน้ารู้สึกว่าหน้าตัวเองดำขึ้น
อ่ะเดี๋ยวผมเอาไม้ไปยัดให้
เขาเรียกว่าผัดเซลล์ผัดเซลล์ ใช้แต่สบู่กาแฟเพราะแบบกินกาแฟเหลือครับเพราะว่าบ้านผมกินกาแฟสดก็เลยว่า เอาเศษเอาเศษกากาแฟสดมาผสมกับเอ่อ นมแพะครับผมเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะเรียกไม่ถูกเขาเรียกว่าอะไรวะไอตัวสบู่ครับ ตัวสบู่เขาเรียกว่าอะไรวะ แล้วเอามาเอามาละลายครับเอามันมาละลายแล้วก็เอามาผสม
คืออะไร
แล้วก็มาล้างหน้าให้มันแข็งเป็นสบู่สบู่นมแพะ
ความ ความรู้แน่นนี่พี่โบ๊ทเราใช้กำแพงนี้ไหม
สะพานแล้วนะ
เออ
มัน
ดูดีไหม
ถ้าสวยถ้าสวยก็เอาถ้าสวยก็เอา
ผมว่าไม่สวยพี่จะทำสะพานแบบ ไอเนี้ย พี่จะทำสะพานแบบนั้นแล้ว
ปึ๊บ อ่ะ
แร่
ตกสุดยอด เอาไม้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 ไหนไม้
ในกล่องเลยพี่
มันช่วยพี่วางข้างกันดิ
ตัวหนึ่งพี่
โอ้ไม้เยอะอยู่ โอเคปูเนี่ย ครับตรงนี้ก็ได้นี่หว่า
ชึบ
จึ๊บก็ครับตกครับ <coughs>
เฮ้ยพี่วอสผมผมปั๊มอันนี้ได้
แหม
ปั๊มรั้วได้
ปั๊มไงวะ
เราจะไปขุดพื้นมันพี่ขุดข้างบนมันมันจะได้รั้วสองอัน
ใช่เหรอ
เออ เอ้ย
มังกรบักนะครับ แล้ว พี่เวอร์ชันใหม่ไม่น่าจะบักหรอมั้ง เขาได้หรือว่าเขาไม่เขาเขาไม่แก้ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราต้องไป ไปลองซื้อเวอร์ชันใหม่มาดูนะครับถ้ายังบักเราก็จะแจ้งแจ้งแจ้งเขาไหม
ไม่แจ้ง ให้แม่งรู้เอง
เออ มอดคุณบักนะครับ คือแก้ด้วยครับตรงๆอะไรเงี้ย เราแบบ เราคนดีไง
คนดีสี่สัญญา
ส่วนบอล ส่วนส่วนบอลคนชั่ว
เดี๋ยว ฮะ โดนอีกแล้วเหรอ
เออส่วนบอลคนแบบคนไม่ดีไงแบบไม่เตือนไม่เตือน ไม่เขาเรียกว่าไม่เตือนเพื่อนร่วมโลกครับ
อ๋อ สรุปผมผิดโอเคครับ
ใช่ครับ
แต่ผมไม่เคยถูกเลยเลย ไม่เป็นไรครับ
ใช่บอลไม่เคยถูกเลย
ผมด้านอยู่แล้วครับ จุ๊บ
คือคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่ารู้สึกว่าผมพูดน้อยมากนะครับแต่พยายามพูดตลอด
อันนี้กูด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 
ไม่สวยเลยว่ะเดี๋ยวค่อยมาแก้คลิปหน้าแล้วกัน ต้องแก้คลิปหน้าไปแก้หลังไมค์นะครับเดี๋ยวผมไปแก้หลังไมค์ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยแต่งเพิ่มนะครับเดี๋ยวเวลา เวลาเรามันจะเกินนะทุกคน มันเกินแล้วมันไม่ดี
ผมทำมันจะสวยไปขนาดไหนวะ
ทำอะไรวะ ทำอะไรสวยวะ
ทำเองชมเอง
บอลเคยทำอะไรสวยเลยเนี่ย
ยอดอะพี่ผมอะระดับมือพระการจักรวาลยังยอม
ไหนวะตรงนี้
อืมไม่มีตัวอะไรเข้าได้ครับกระโดดได้นี่หว่ารั้วเนี่ยเอามาเพื่อจริง
โอ้ย
ชึบ
โอเค ปึ๊บ ใช่วะเอาไม่ใช่ อืมเฮ้ย สองข้างมันต้องเหมือนกันนะ แม่งเดี๋ยวสร้างแล้วไม่เหมือนกันนี่บรรลัยเลย ไม่เหมือนกันละ <coughs> ตอนนี้คือเสลดเสลดเต็มคอมาก
โจ เห็นแล้วพี่
คือแบบพี่รู้สึกว่าเหมือนพี่น่าจะเป็นไข้ จริงๆจังๆเลยนะ
ทำมาพี่
คือแบบ คิดวันนี้ผมคิดแล้วว่าเอ้ยไม่พร้อมไม่อัดดีกว่าแต่บอลบอกว่าเอออัดเลยพี่ผมก็เลยโอเคก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวไม่มีคลิปลงแน่
เพราะมันจะไม่มีลง <laughs>
ใช่ เดี๋ยวจะแบบมันจะเป็นนิสัยว่าเฮ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว พวกพี่กลับมาไม่ลงคลิปกันอีกแล้ว
ใช่ ยอด พี่ว่ามาดูผมหน่อยดิ
อะไรวะ
ของพี่สวยแล้ว
มึงนี่ ทำคนเดียวเว้ย
ผมรู้สึกว่ามังกรพี่มันบินบินอย่างเดียวเลย
เออ
มังกรตัวอื่นมันมันนอนนอนมังกรพี่นี่บินบิน เอ๊ะมันมังกรพี่มันบักออกมา โอ้ อยู่สวรรค์หน้าไม่ค่อยชอบเลยแม่ง
ทำไมวะ
มันดูมันแห้งๆไงไม่รู้ต้องอยู่ไม้ไม้โอ้ ใช่สวรรค์หน้าเหรอที่มันไม่ใช่สวรรค์หน้านี่วะ มันคือไบโอแล้วเนี่ย
นี่
เออสวรรค์หน้าถูกแล้ว
อะไรดูดิ เดี๋ยวดูของบนนี้เดี๋ยวสะพานเขาแต่งต่อนะครับเดี๋ยวแต่งเสาเพิ่มนะครับ ผมจะแต่งเสาเพิ่มตรงนี้นะครับแบบว่า
นี่มาดูนี่
อ่า เสาเงียบนี่อย่างนี้เสาจะเป็นวันนี้
โด
เสาเหมือนเหมือนหอเนี่ยหออะไรวะ อ่าสะพานสูงๆอ่ะสะพานสูงโกโกโกอะไรวะโกลเด้นโกลเด้นอะไรสักอย่าง
ไอโอ โกลเด้นแมรี่อะพี่
ไม่ใช่มันแบบยาวๆนะแล้วก็เป็นแบบว่า
ไปแก้ให้กูด้วย
เหมือนอารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นเชือกนะครับเป็นเชือกต่อแบบ ต่อสะพานมา
ยอดครับพี่
<coughs>
เศร้าเศร้าแท้เศร้าหลาย
แป๊บนึงนะนี่ มุมนี้ปึ๊บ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 โอ้ยติดบ้านเลยว่ะ โอเควางเสาไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอเค
ปึ๊บ
เราเริ่มขยายบ้าน
โอเคเราจะเป๊ะละ
ผมอยากสร้างไอ้นั่นวะพี่บ้าน บ้านเขาเรียกว่าบ้านอะไรวะ
เอ้ย
บ้านของบ้านของไอ้นั่นอะ อะไรไวกิ้งอะบ้านไวกิ้งอะแบบมีหัวมังกรอยู่
อ๋อเราค่อยค่อยขยายเรื่อยๆไง
เราต้องไปจัดการ Ender Dragon เพื่อเอาหัวมังกรมา
โอเคมาไปดูไปดูของบอลกันมามามา
รอนานแล้ว นี่มังกรพี่ปะเนี่ยที่มันบินอยู่
ใช่ใช่ใช่ มังกรทะเลทรายไง ไหน เออเท่ว่ะทีมนี้ดูแบบดูแบบ ใช้ของลบเอามาให้ใช้ใช้คุ้มเอ้ยรั้วรั้วเท่รั้วเท่ เออไม่สูงไปไม่สูงไป
แต่มันโดดได้นะพี่
เออก็โดดได้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเอาสวยเน้นสวยเน้นสวยไง โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมต้องไปพักแล้วนะครับทุกคนนะคลิปนี้มันสั้นมากนะขอโทษด้วยนะ ทุกคนนะ
ยี่สิบห้าทีได้อยู่นะ
ก็ เออยี่ห้าทียังสั้นมากนะครับคลิปนี้เหมือนแบบพี่พวกพี่พวกมึงรีบเหรอ ฮะรีบจบคลิปกันทำไมอะไรอย่างงี้เดี๋ยวพี่ไปพักก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วคือตอนนี้แบบยิงไม่ทันน่าจะเป็นแบบว่า
ใช่ สวัสดีครับ